หนังเรื่องนี้นะครับเหมาะสำหรับคนรักแมว สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆกับผม Mr.Glass คอเป็นหนังก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง A Street Cat Named Bob หรือชื่อภาษาไทยก็คือบ๊อบแมวเพื่อนคนนั่นเองนะครับผม A Street Cat Named Bob นะฮะเป็นภาพยนตร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากหนังสือชื่อดังระดับโลกชื่อเดียวกันโดยเจมส์โบเว่นนะฮะเขียนเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาเองนะฮะกับเจ้าแมวบ๊อบซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเนี่ยติดยานะครับผมที่จริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นคนรักแมวอะไรอย่างที่เห็นในตอน intro แรกเลยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แพ้ขนแมวอย่างแรงเลยนะฮะอยู่ใกล้ๆเนี่ยเป็นไม่ได้ถึงกับจามคันจมูกน้ำมูกไหลทุกทีเลยนะฮะเป็นอะไรที่เกลียดอย่างแรงเลยคือแบบว่าแม่ผมเนี่ยเลี้ยงในบ้านแล้วแบบมันอยู่ตรงไหนผมต้องไปอยู่ไกลๆจากมันทุกทีนะฮะเพราะว่าแบบแพ้น้ำมูกไหลอันนี้มีใครแก้ได้บ้างนะก็เซ็งเลยต้องกินยาแก้แพ้เหมือนนางเอกในเรื่องหนังเรื่องนี้เลยถึงจะหายนะครับผมเซ็งจริงแม่ผมก็ช่างทำร้ายผมเหลือเกินบอกให้เอาไปเลี้ยงข้างนอกหรือว่าเลิกเลี้ยงแกก็ไม่ยอมเลิกเลี้ยงนะครับเป็นทาสแมวไปซะแล้ว ส่วนที่อยากจะดูหนังเรื่องนี้นะครับก็เพราะเห็นกระแสหนังเนี่ยออกไปในทางที่ดีนะฮะหนังเนี่ยดูแบบมีคนชมเยอะอยู่พอสมควรนะฮะแต่ก็ถ้าให้เทียบกับสี่เรื่องที่เข้าในบ้านเราแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้ดูจะกระแสแบบ น้อยที่สุดแล้วนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะเทียบกับพวก Assassin's Creed เทียบกับพวก Passenger หรือว่า Sing การ์ตูนแอนิเมชันเนี่ยเรื่องนี้ที่โหลเลยมาถึงเนื้อเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะครับสำหรับ A Street Cat Named Bob นะฮะว่าด้วยเรื่องราวของเจมส์โบเว่นชายเล่ร่อนวัยสามสิบสามปีผู้ใช้ชีวิตไปกับการเล่นดนตรีแลกเศษเงินข้างถนนไปวันๆนะฮะและเขาเนี่ยใช้เวลาอันไร้สาระไปกับการเสพสารสิ่งเสพติดพวกเฮโรองเฮโรอีนนะฮะติดยาว่างั้นเถอะแต่แล้วโชคชะตาเนี่ยทำให้เขาได้พบกับเพื่อนเล่ร่อนสี่ขาแมวสีส้มซึ่งได้รับบาดเจ็บและหลงมาในแฟลตในห้องของเขานะฮะด้วยความสงสารและเห็นแววฉลาดเนี่ยจึงทำให้เจมส์เนี่ยถูกชะตาและได้รับเลี้ยงดูแลรักษาจนกระทั่งมันหายดีนะฮะแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเจ้าแมวเหมียวเนี่ยก็ยังไม่ยอมไปไหนนะฮะและยังเลือกที่จะตามเจมส์ไปไหนมาไหนเช่นเดิมเจมส์จึงตัดสินใจนำเจ้าแมวเหมียวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาในฐานะเพื่อนซี้สี่ขานะที่มีชื่อว่าบ๊อบเขาตั้งชื่อไว้ว่าอย่างนั้นนะฮะยิ่งนานวันเนี่ยมิตรภาพจากความผูกพันของเขายิ่งช่วยเยียวยาเจมส์ให้ก้าวพ้นปัญหาต่างๆรวมถึงปัญหาการใช้ยาเสพติดอีกต่างหากนะฮะความสัมพันธ์ของคนและแมวจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกันเองนะครับกับ A Street Cat Named Bob บ๊อบแมวเพื่อนคนมาถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้จบเนี่ยสำหรับผมเนี่ยดูจบแล้วรู้สึกสนุกเลยนะครับขนาดผมเนี่ยไม่ได้เป็นพวกรักแมวชอบแมวเนี่ยดูจบแล้วยังรู้สึก happy กับเนื้อหนังเลยนะฮะสำหรับผมเนี่ยมันดูแล้ว feel good เอามากๆนะและถ้าเป็นพวก
ทาสแมวหรือคนรักแมวจริงๆไปดูหนังเรื่องนี้คนจะฟินไม่น้อยนะฮะสำหรับแนวหนังแบบนี้นะฮะการดำเนินเรื่องของหนังเนี่ยการเล่าเรื่องเนี่ยผมว่าอยู่ในระดับเพลินๆนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ไม่ได้มีความหวือหวาหรือมีฉากแบบที่แบบตื่นเต้นดูแล้วติดตามพีคอะไรทั้งเรื่องอะไรอย่างนั้นออกจะไปทางหนังเล่าชีวิตคนซะมากกว่านะหนังชีวิตเนี่ยอะไรประมาณนั้นก็พอจะแอบมีฉากอื่นฉากเงยให้น่าเบื่อบ้างนะฮะเป็นบางฉากแต่ก็ไม่เยอะหรอกดูเพลินๆอยู่เรื่อยๆนะฮะส่วนที่เป็นจุดเด่นและทำให้ผมชอบหนังเรื่องนี้จริงๆก็คือพวกตัวพล็อตเรื่องเนื้อเรื่องนี่แหละซึ่งก่อนดูหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าส่วนใหญ่ในเรื่องเนี่ยหนังจะเล่าโฟกัสไปที่เจ้าตัวแมวบ๊อบซะเยอะนะฮะจะต้องมีฉากโชว์ความน่ารักของแมวตัวนี้แบบทั้งเรื่องแน่ๆดูไปเนี่ยเจอแมวตัวนี้ทั้งเรื่องแน่ๆแต่เอาเข้าจริงๆแล้วดูไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่าชีวิตและเรื่องราวของตัวเอกซะมากกว่านะฮะโดยมีเจ้าแมวบ๊อบเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้หนังดูออกมาดูแล้วมันกลมกล่อมมากขึ้นกว่าเดิมนะมันก็แปลกอยู่เหมือนกันนะฮะเรื่องจริงไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้าแมวตัวเดียวเนี่ยจะเอาคนติดยาอยู่ได้ขนาดในหนังเรื่องนี้นะฮะสำหรับผมเนี่ยมันเลยกลายเป็นการผสานกันระหว่างความดราม่าของตัวเอกและความน่ารักของเจ้าแมวที่ทำออกมาแล้วแบบมันดูลงตัวมากๆนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ก็ดูเพลินๆนะครับสำหรับเรื่องราวชีวิตของเจมส์โบเว่นและเจ้าบ๊อบเนี่ยต้องบอกว่าบทเนี่ยเล่าเรื่องออกมาได้แบบเพลินนะฮะอาจจะแต่งเติมอะไรบ้างนะแต่ว่าแบบมันดูแล้วลงตัวมาพูดถึงตัวละครกันบ้างนะจะขอพูดถึงเจ้าตัวเอกอย่างแมวบ๊อบกันก่อนนะฮะผมก็เพิ่งมารู้ทีหลังเหมือนกันนะครับว่าหนังเนี่ยใช้เจ้าแมวบ๊อบตัวจริงมาแสดงในหนังเรื่องนี้เลยนะฮะผมก็คิดว่าเป็นแมวตัวอื่นมา stand-in บ๊อบในเรื่องเว้ยก็ต้องขอชื่นชมเลยนะว่าเป็นแมวที่ฉลาดจริงๆนะฮะดูแบบไม่ตื่นกล้องไม่ตื่นคนในเรื่องเลยว่ะหลายๆฉากเนี่ยเข้าซีนได้นิ่งมากๆนะฮะเราจะได้เห็นความน่ารักของเจ้าแมวตัวนี้แบบเป็นธรรมชาติจริงๆอะแบบแมวตัวจริงมันดูแล้วมันนิสัยเป็นยังไงในในหนังมันก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับไม่มีการปรุงแต่งหรือดูฉลาดจนเกินไปแบบหนังสัตว์อื่นๆที่เราเคยดูแบบว่ามันแสนรู้อะไรเกินไปแต่หนังเรื่องนี้คือแมวมันนิ่งแล้วแบบเออเฮียเนี่ยมันเป็นนิสัยของแมวตัวนี้จริงๆนี่หว่าอะไรเงี้ยทำให้คนดูเนี่ยดูไปแล้วมันน่าเอ็นดูนะสำหรับแมวเนี่ยจะเห็นได้ว่าใครดูหนังเรื่องนี้แล้วแบบคนเยอะๆเนี่ยอาจจะมีเสียงฮือฮาฮือฮาเป็นระยะนะเพราะว่าแบบชอบเจ้าแมวตัวนี้มั้งผมก็ว่าประมาณนั้นนะได้ยินเสียงพวกเอ้ยผู้หญิงอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ ผู้ชายอะไรเงี้ยแบบโอ้ชอบอะประมาณนั้นนะฮะแบบเคลิ้มไปกับเจ้าแมวตัวนี้ได้ไม่ยากเลยมีเสน่ห์ได้จริงๆนะฮะสำหรับแมวสีส้มตัวนี้นะตัวจริงเนี่ยคงแสนรู้น่ารักจริงๆแหละผมว่าและที่ต้องชมอีกคนที่ผมชอบเลยก็คือพระเอกอย่างลุคทีโดเวนะที่รับบทเป็นเจโบเว่นเนี่ยผมว่าเขาเนี่ยเข้าถึงอารมณ์ของบทโบเว่นมากๆนะฮะดูแล้วอินไปกับตัวละครเขานี่นะหน้าตานี่แบบมาเซอร์หล่อเหลาเป็นนักดนตรีขี้ยายังไงอย่างนั้นจริงๆเลยนะฮะต้องแบบมา cast ออกมาได้แบบตรงจุดเด๊ะๆร้องเพลงสดๆก็แบบเพราะมากๆนะคือแบบดีดกีตาร์ไปเนี่ยเหมือนมาดพวกแบบดนตรีข้างถนนจริงๆเลยอ่ะแบบมาดเขาเนี่ยเขาเคิลทรงผมเนี่ยใช่เลยนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจมส์โบเว่นตัวจริงเนี่ยร้องเสียงเพราะแบบเขาหรือเปล่านะเลยแบบเอาเจมส์โบเว่นตัวจริงมาแสดงไม่ได้นะฮะหรือว่าตัวจริงเจมส์โบเว่นอาจจะไม่หล่อด้วยมั้งครับอาจจะไม่ดึงดูดอ่ะไม่มีแรงดึงดูดของหนังก็เลยต้องเอานักแสดงแทนมานะครับสำหรับลุคทีโดเวนะฮะต้องบอกว่าสวมบทบาทแบบ เขาคือเจมส์โบเว่นตัวจริงอะแล้วการเข้าฉากกับเจ้าบ๊อบเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ยากมากๆนะฮะก็ไม่รู้ว่าในเรื่องนี้เขาถ่ายกันกี่ take กี่ซีนนะแต่ดูแล้วเนี่ยลุคทีโดเวเนี่ยโอ้โหแบบเหมือนเขาเป็นเจมส์โบเว่นมาเล่นกับบ๊อบจริงๆยังไงอย่างนั้นเลยนะเจ้าบ๊อบเนี่ยไม่ตื่นลุกเลยอะก็ไม่รู้ว่าเจ้าบ๊อบเนี่ยเข้ากับคนทุกคนดีขนาดนี้ทุกคนหรือเปล่านะถือว่าลุคทีโดเวเนี่ยเข้าซีนแต่ละซีนได้แบบไม่ขัดเขินนะไม่เกร็งด้วยนะก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นหนังที่คนรักแมวชอบแมวเนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะหนังให้อารมณ์เกินกว่าที่จะเป็นหนังแมวธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งที่โชว์แต่แบบซีนแมวน่ารักน่ารักนะฮะแต่แบบเป็นหนังที่ดูแล้วสอนชีวิตสอนแบบอะไรหลายๆอย่างเลยแหละดูไปเนี่ยได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างจริงนั่นแหละแล้วหนังเรื่องนี้มีอารมณ์ที่แบบมันแบบเป็นหนังที่ฉลองปีใหม่หรือแบบส่งท้ายปีจริงๆนะผมว่าถ้าดูไปเนี่ยจะนึกถึงว่าเป็นหนังแนวคริสต์มาสหนังแนวปีใหม่ Happy New Year อะไรเงี้ยมันคล้ายๆแบบแนวนี้เลยนะฮะดูไป happy แน่นอนนะครับ feel good ครับจริงๆสำหรับคะแนนหนังเรื่องนี้นะครับผมให้ไปเลยแล้วกันนะฮะ แปดจุดห้า เต็มสิบนะฮะถือว่าไม่ได้ดูหนังสัตว์ที่แบบดูแล้วสนุกแล้วแบบรู้สึกดีแบบนี้มานานแล้วนะครับก็สำหรับหนังเรื่องนี้ผมไม่มี spoil ช่วง spoil นะฮะก็ยังไงชอบอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ทางช่อง YouTube ของผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้นะฮะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับว่าการรีวิวของผมเนี่ยเป็นการรีวิวแบบบ่นๆกันไปขำๆนะฮะคุยๆกันไปแบบสไตล์บ้านๆของผมเช่นเคยก็ไว้เจอกันแล้วกันนะครับกับการรีวิวหนังเรื่องอื่นนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย